สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้าแล้วนะ ก็ ทำอาหารการกินเหมือนเคยบ้านสมใจ ก็จะเป็นอะไรที่ ต้องไปเก็บมานะ มาดูกันจ้ะของที่สมใจไปเก็บมา นี่นะ ก็เป็นของที่ไปเก็บมาจากในสวนทั้งหมด นี่ยังอ่อนเจี๊ยบเลย สมใจว่าจะเอาผัดเพราะเขาเยอะนะ เยอะก็เอาผัดซะเลย ขั้นแรกก็ปอกก่อน ก็มาปอกบวบกับสมใจนะ อันนี้ลูกเขาบอกว่าอย่าเอาเปลือกไว้เยอะ ปอกให้เกลี้ยงเลยยิ่งดี ก็เลยตามใจกระแสเรียกร้องหน่อย ถ้าลำลำพังสมใจนะ ปอกเอาแต่เหลี่ยมออกก็พอแล้ว เพราะถือว่าเคี้ยวได้อร่อย แล้วก็จะพยายามเอาออกให้บางๆนะ เนี่ยให้มันบางๆ อย่าลงไปลึก อาหารการกินบ้านๆไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปหานะ ถ้าเรารู้จักปลูก สองวันสามวันก็ไปเก็บสักทีหนึ่ง บ้างชอบกินเนื้อบ้างชอบกินผัก ผมจะก็เลยต้องทำอาหารให้มันหลายหลาก วันนี้ตามสไตล์ ที่ตามใจลูกบ้านนะ สวยมาก ก็จะหาที่ตั้งยากสักหน่อยเพราะว่า มัน มันเยอะนะ <laughs> เรื่องของเรื่องคือมันเยอะ ตั้งอย่างนี้ นะ ก็จะปอกไปเรื่อยๆ เราชอบกินอะไรก็ปลูกไอ้นั่นสมใจชอบกินบวบเหลี่ยมก็แล้วก็ปลูกบวบเหลี่ยมนะ ก็ตอนนี้ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะปลูกอะไรต่อจากบวบเหลี่ยม เพราะบวบเหลี่ยมมันก็จะได้กินไม่เท่าไหร่ ปลูกคราวนี้ก็มันจะไปถึงหน้าแล้งเลย หรือจะปลูกเบียบบวบเหลี่ยมต่อสีต่อไปดี เนาะ แต่แน่ๆต้องที่แน่ๆนี่ วันนี้ได้กินแล้วบวบเหลี่ยมผัด เดี๋ยวสมเด็จจะผัดให้เพื่อนๆดูนะว่าผัดยังไง เคยทำแต่แกงเลียงนะ วันนี้สมเด็จจะเอาผัด เพราะบวบมันเยอะ กินเปล่าๆเลย ถ้าเราปลูกเองเราก็จะได้กินของดีๆนะ เห็นไหม พยายาม ปอกให้มัน มันอ่อนๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ นี่นะ จากที่ว่าสมใจมัวแต่ว่า ทำของไปวัด เลยไม่ได้เข้าไป ลูกก็จะใหญ่สักหน่อยแต่ก็ยังอ่อนอยู่นะ เสร็จงานก็เหมือนกับจะสลบกันหมดทั้งคนทั้งทุกคนแหละในบ้าน มันเหนื่อย ทำกันคนละนิดคนละหน่อย ที่เหนื่อยมากๆก็คือการนั่งรถนะ มันไกล มันไกลมันก็เลยเหนื่อย ไม่ได้ไปใส่บาแบกหามอะไรมากมายหรอก เพราะว่าเราจ้างเขาทำนะ แต่ว่าอย่างว่าแหละ คนมันสูงอายุ ถ้ามันเปลี่ยนจากอิริยาบถที่เคยทำทุกวันคือกินนั่งยืนเดิน นอน มันก็จะมีอาการบ้าง ที่เราทำไปแบบนี้เพราะว่าเราอยากขี้เหนียว บริจาคบ้างอะไรบ้างนะ ทำใจให้เป็นกุศลไว้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ มันก็จะถึงวันที่เราลาจากโลกใบนี้ไป การไม่เบียดเบียนเพื่อนกัน ทำบุญตักบาตรมันเป็นเรื่องของ คนที่อยู่ใน ศีลในธรรมนะ เพื่อนๆนะ ไม่จำเป็นจะต้องไป อึกกระทึกคึกโครมแค่ไหนให้มากมาย แล้วเราก็ต้องดูแลครอบครัวของเราควบคู่ไปด้วย เพราะเราเกิดมากรรมเวรไม่เหมือนกันนะ มีโอกาสเราก็ต้องทำ อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยเปล่า เรียกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ เพื่อนๆนะ ทำอะไรก็ได้ให้มันดีที่สุด เนี่ย ลูกเล็กก็เก็บมานะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้าพวกเข้าพ้อง เนี่ยมะเขือก็เยอะเลยเห็นไหม นี่มะเขือ เก็บมาจากต้น ก็เป็นของที่ เหลือกินเหลือใช้ ก็สมพรปากที่สมใจ ทำบุญไหว้พระมานะ ไม่ต้องถึงกับร่ำกับรวย ให้มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้พอแล้ว ชีวิตคนเราไม่ต้องมีแสนล้านหมื่นล้านนะ มีเงินร้อยเงินพันก็เป็นสุขได้ ถ้าเราจะรู้จักจับจ่ายใช้สอย แล้วเผอิญว่าสมใจเป็นคนที่ว่าอ้วนแล้วด้วย ผักนี่จะเป็นอะไรที่ดีกับสุขภาพมาก ถ้ากินเนื้อเมื่อไหร่นี่จะเกิดปัญหากับ ลำไส้ทันทีเลย ไม่รู้เป็นยังไง นานมาแล้ว มันเยอะเราก็ต้องผัด เรียกว่า กินมันไป มันเอาไว้มันก็แก่นะ ผัดกินเปล่าๆ สองคนกับลูก ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันลดความอ้วนได้นะ ก็กินผักซะมากกว่าเนื้อ แต่มันก็ไม่รู้เป็นยังไง มันจับปากจับคอตรงที่ว่าใส่ข้าวกิน แล้วข้าวนี่มันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับ มันติดนะ ไม่ได้กินข้าวมันก็ไม่อร่อย กินอะไรที่อร่อยก็แล้วแต่มันก็ต้องมีข้าวปนไปด้วยตลอด ปอกมันแบบนี้แหละ มันได้สะอาดนะ เปลือกได้เกลี้ยง ติดบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร นะ จะปอกให้หมดเลยนะ เดี๋ยวมันจะแก่ แล้วมันจะเหี่ยว ปอกเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างนะเพื่อนๆ เพราะว่าหั่นเสร็จแล้วเราจะไม่ล้าง ความหวานเขาจะออกไปเยอะ ที่มันสกปรกก็คงจะไม่มีหรอก แต่มันอาจจะว่า มีเปลือกอะไรติดอยู่เล็กๆน้อยๆเนาะ ล้าง ล้างให้สะอาด น้ำผสมไปเอามาขันเดียว ล้างก่อน ว่าหั่นแล้วจะไม่ล้างแล้ว กินผักมากๆดีนะ ถ้ากินหมูมากๆกินไก่มากๆไม่ดี อันนี้ก็เป็นเปลือกที่ปอกที่จะต้องเอาไปทิ้งนะนี่ เอาไปทิ้งพร้อมกับน้ำที่ล้างเลย สักครู่จ้ะ อาหารในแต่ละวันของสมใจก็จะเป็นผักในสวน เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า แทบจะไม่ต้องออกเงินไปไหนเลยนะ เพราะฉะนั้น ได้มาก็เก็บไว้ มันก็ไม่ยาก อืม สมใจเอามีดไปไว้ไหนแล้ว เออ ผักเยอะอย่างนี้แหละ มีดซ่อน ผักซ่อนมีด นะ อืม ยังอ่อนจับเลยนะ เห็นไหม หั่นฉลับฉลับ ชิ้นเท่าๆกัน เพราะเวลาสุกก็จะไม่สุกจนมากเกินไปนะ หลังจากที่กินบวบขมมานาน ไม่ได้กินนะ เจอบวบขมปลูกครั้งนั้น คือเอาเม็ดต่อเม็ด รุ่นที่สามได้นะ มันขม ก็ไม่ได้ซื้อกินเลย แล้วก็วันนี้ก็เป็นอะไรที่ น่าจะอร่อยแหละ เพราะถนัด ปลูกกินเองนะ อันนี้มันเป็นไปไม่เอา เหมือนกับแตงชัย ลงไป มีอะไรให้ปลูกได้ก็ปลูก อย่าไปคิดซื้อสรร สรรหาของที่มี ไม่ต้องไปสรรหาของที่ไม่มี ปรับจูนความคิดสักหน่อย แล้วก็อยู่กันสบายๆ ไร้กังวล ที่อยู่กันไม่สบายก็เพราะว่าเช้าขึ้นมาคิดแต่จะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นหรอก ของสมใจนี่ เช้าขึ้นมาก็จะเดินหาในสวนนะ บางครั้งก็จะพาเพื่อนๆไปชม บางครั้งก็ไม่พาไป เพราะว่าไปเดิน ยอกกระแยกกระยอกกระแยกมันก็ทำให้เหนื่อยอยู่แล้วนะ วันไหนที่พาพาเพื่อนๆไปชมเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะ ว่าข้างหลังบ้านมีอะไรบ้างหน้าบ้านมีอะไรบ้าง มันก็ประมาณนั้น ถ้าว่าเราไปซื้อนะเท่านี้พอแล้วแต่เนื่องจากว่า เราไม่ต้องซื้อ หนึ่งกะละมังแหละแน่ๆ ผัดแล้วคงจะเหี่ยวเหลือ สัก ครึ่งกะละมัง อ่อนมาก อันนี้จริงยังไม่เก็บนะแต่ว่ามันมีอยู่ลูกเดียว ก็เลยเก็บมาซะมันจะได้เข้าพวกเข้าพ้องกับเพื่อนได้ เพราะว่าจะไม่เก็บมาผัดทุกวันหรอก เก็บมาผัดทุกวันก็ไม่ไหวนะ สักสองสามวันก็จะเก็บสักทีหนึ่ง มันจะได้ลืมลืมไปบ้าง เยอะไหมเพื่อนๆ เรี่ยวแรงของเรา ไม่ต้องไปชิงกับร้านค้านะ เพราะว่าเราไม่ปลูกเองอ่ะเราต้องชิงกับร้านค้าร้านค้าจะเอากำไรนิดนึง คนปลูกก็ได้นิดนึง สองนิดแล้วสองนิดรวมๆแล้วก็เยอะนะ และอย่างผักมันก็จะไม่สด อันนี้สดๆจ้ะ สมใจว่าจะเอาผัดไข่นะ อันนี้ก็ถูกแปลนใจรู้ได้เลย อืม ไม่เอาถ้าถูกแปลนไฟทิ้งไป ไม่เอา ได้หมดถ้าสดชื่น ทีนี้ก็จะ ทุบกระเทียมแหละ บวบผัดไข่ ทีนี้ก็เรื่องผัดแล้วนะ เปิดแก๊สก่อน อีกแล้วแก๊สสมใจ ก็เป็นอะไรที่ยากนะในการจุดครั้งแรก ก็ต้องเอาแบบนี้ เขาบอกว่าน้ำมันหมูดีสมใจก็จะเอาน้ำมันหมูนะ ผัดกับน้ำมันหมูเลย กระเทียม กระเทียมที่สับไว้นะ อาหารบ้านๆ แต่ถ้ามันไปอยู่ที่ตลาดมันก็เป็นอาหารตลาดทันทีนะเพื่อนๆ มันอยู่ที่เราคิดแหละ ว่า ยังไงกัน เจียวให้หอม ให้เหลือง เนื่องจากสมใจไม่อยากให้ไข่มันข้นนะ สมใจก็จะเอาเอาใส่ในนี้ก่อน เพื่อเขาจะได้เป็นแผ่นๆ เล็กๆ ความ รีบร้อนของสมใจ ถ้าเอาผัดแบบนี้มันจะมันจะไม่เละนะ น้ำจะใส ถ้าเราเอาใส่ทีหลังน้ำมันจะข้น ผัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่น้ำนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำมันแห้ง ทำกินแบบบ้านๆ ใส่ผงนัวนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ลองค่อยๆชิมดู ใส่ดอกเกลือนะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ค่อยๆชิมจ้ะ เพราะว่าสมใจจะ ใส่ซอสด้วย น้ำมันหอยนิดนึง คนกับข้างล่างขึ้นข้างบนนะ รอคราวนี้ก็รอเขาเดือด ก็ทำกินสำหรับสองมื้อนะ อาหารประเภทผัก คือมื้อเช้ากับมื้อเที่ยง เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีผัดผักบุ้งอีก กินผักทั้งนั้นแหละ สนับสนุนให้กินผัก แต่จะไม่ทำลงให้เพื่อนดูหรอก แล้วก็จะแกงไก่ แกงไก่ ใส่ลูกมะเขือต่อนะ ก็เดี๋ยวทำคลิปต่อๆให้เพื่อนๆชม ก็เป็นอะไรที่ สมใจจะต้องดูแลลูกบ้านนะ ถ้าไม่นั้น ลูกบ้านก็จะต้อง อด เพราะเราอยู่ในป่าในดง เราจะต้อง เตรียมพร้อมเสมอว่า จะให้ใครกินอะไร อันนี้กินเปล่าได้เลยนะเพราะเยอะมาก ถ้าไปซื้อเขานะ หลายนะเพื่อนๆ ผัดไข่แบบทอดก่อนมันก็จะเป็นชิ้นๆน้ำมันจะไม่ข้น ถ้ามันข้นมันก็ข้นกับที่ว่าน้ำบวบมันออกมันจะหวานนะสมเด็จก็ต้องชมชิมนิดนึง ว่ารสเขาแซ่บแล้วยัง เนื่องจากว่าสมใจชอบกินน้ำเลนๆนะกับข้าวก็จะขอใส่ ไปสักนิดนึง กินแบบประมาณข้าวต้มนะ ดูแล้วมันจะน้อยนะ ก็ทำคล้ายๆแกงเลียงนั่นแหละแต่ เราเพิ่มอีกนิดนึงน้ำ จะกินกินเปล่าๆ นี่นะ เพราะว่าเขาเยอะก็เลยเอาใส่ กะละมังเลย ก็จะเทนะ เพราะทีแรกมันเทไม่ได้มันหนัก เสร็จแล้วนะ หนึ่งอย่าง ผัดบวบ กับไข่ และนี่สมใจก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมสวัสดีจ้ะ